สุดโชคดี พระเอกดังได้ร่วมทานอาหารกับนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ โชคดีสุดๆไปเลยค่ะสำหรับเต๋าเศรษฐพงษ์เพียงพอ เมื่อได้ไปร่วมงานนิทรรศการของสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้โดยทางด้านเจมี่วาร์ดี้ได้จับ lucky draw ได้เลขหนุ่มเต๋า 35 เจ้าตัวถึงกับดีใจสุดขีด เผยโมเมนต์สุดแฮปปี้นี้ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว @taofiangfor ระบุแคปชั่นว่า ฝันยิ่งกว่าฝัน ผมได้ทานข้าวกับนักเตะเลสเตอร์ทั้งทีมครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม LCFC เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเลสเตอร์ซิตี้ @LCFC @Leicester ซึ่งหนุ่มเต๋าจึงได้มีโอกาสได้นั่งทานข้าวร่วมกับนักเตะเลสเตอร์ซิตี้แบบครบทีม และขอลายเซ็นมาครบทุกคนเลยจ้า